สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยทุกท่าน ก็วันนี้ก็วัน แรกของเดือนมีนาคมแล้วนะครับ เหลือเวลาอีกแค่20วัน 21วันนะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราก็จะทำการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ในรอบที่2นะครับ ในนัดที่เราจะไปเยือนเกาหลี ที่กรุงโซล ก็ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการเตรียมการนะครับระหว่างการเตรียมทีม มันก็มีระยะเวลาในการเตรียมทีมค่อนข้างจะน้อยครับ ในวันที่เราจะสามารถมารวมตัวกันได้ แต่ก็ระบบต่างๆของทีมชาติไทยเนี่ยได้โดนเซตระบบ ในลักษณะที่ เป็นรูปแบบของการเล่นที่ยกระดับขึ้นอีกแบบหนึ่งครับในระยะนี้ที่ผมพูดคุณความแตกต่างของฟุตบอลในย่านอาเซียน กับฟุตบอลในระดับเอเชีย ซึ่งตอนนี้นะครับ ทีมที่เคยอยู่ อันดับ ที่มีมาตรฐานฟุตบอลใกล้เคียงกับเรา อย่าง จอร์แดนนะครับอย่างกาตาร์ ทุกวันนี้เนี่ยวิธีการเล่นของเขาเนี่ยได้ยกระดับขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วครับ กาตาร์เนี่ยที่เขายกระดับขึ้นมาได้คือเป็นคลาส ระดับที่เป็นต้นเอเชียและโลกได้เนี่ยเพราะว่าเขาเคย ประสบความสำเร็จครั้งแรกคือเขาเป็นแชมป์ฟุตบอล แห่งชาติ เอเชียนะครับ แล้วเขาก็ต่อเนื่องด้วยการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก ทำให้กาตาร์เนี่ย ก้าวกระโดดทันทีเลยครับ จากเป็นทีมที่เคยแข่งกับเราแล้วสูสีนะครับกาตาร์เนี่ย เมื่อเขาสามารถ ได้เป็นแชมป์ฟุตบอลเอเชียนคัพ เขาต่อเนื่องด้วยการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก เขาทำได้ทำให้เขาได้มีสิทธิ์ได้เตะฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ครั้งแรก และมันเปลี่ยนทีมชาติธรรมดาธรรมดาอย่างกาตาร์ในอดีตเนี่ย ได้กลายเป็นทีมระดับโลกไปแล้วครับ ท่านเห็นไหมครับว่ามันจำเป็นมันสำคัญในการก้าวกระโดด แล้วทีมชาติจอร์แดนทำไมดีขึ้นนะคู่ชิงของกาตาร์เนี่ย ทำไมถึงดีขึ้นมาขนาดนี้ เพราะเขาได้โค้ชได้วิธีคิดการเล่นที่ดีจากโค้ชชาวโมร็อกโกครับ ท่านจะเห็นว่าฟุตบอลโลกครั้งก่อนหน้านี้เนี่ย โมร็อกโกเป็นม้ามืดครับ มีวิธีการเล่นที่สามารถ ขับเคี่ยวกับคู่แข่งในระดับโลกได้อย่างสูสี และสร้างปรากฏการณ์มาแล้วในฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย สิ่งนี้แหละครับทำให้วิธีคิดของโค้ช ของโมร็อกโกเนี่ยที่มาใช้กับ จอร์แดนเนี่ย ทำให้จอร์แดนเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในการที่จอร์แดนทะลุ เข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียในครั้งนี้ เราจะเห็นได้ว่า เป็นเคสง่ายๆครับที่เรามองเห็นว่าการที่เราใช้วิถีบอลหรือวิธีการเล่นฟุตบอลในระดับโลกเนี่ย มันเป็นอย่างไร และมันแตกต่างจากฟุตบอลในระดับภูมิภาคอย่างไร ทีมชาติที่ยังไม่พัฒนาตัวเองไปสู่ระดับสากลหรือระดับโลกเนี่ย นะครับยกตัวอย่างเช่นบาเรน โอมาน นะครับ UAE ทั้งที่เมื่อก่อนนี้ UAE แทบจะอยู่หัวแถวเลยครับ แต่ก่อน UAE อยู่เหนือกาตาร์อยู่เหนือจอร์แดนนะครับ ทุกวันนี้กลายเป็นระดับทีมในภูมิภาค ตะวันออกกลางเท่านั้น แต่จอร์แดนกับกาตาร์เนี่ยเขายกระดับขึ้นไปสู่ระดับโลกแล้วครับในวิธีการเล่น เห็นข้อแตกต่างไหมครับเรื่องนี้ ดังนั้นนะครับ การที่เราเล่นอยู่ในภูมิภาคอาเซียนเนี่ย ฟุตบอลในภูมิภาคกับฟุตบอลระดับโลกเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยครับ จะเห็นได้ว่าเกาหลีใต้และญี่ปุ่น เพื่อนร่วมเอเชียของเราตะวันออกไกลเนี่ย เขาโฟกัสอยู่ที่ทัวร์นาเมนต์2ทัวร์นาเมนต์เลยสำหรับชุดใหญ่ของเขาคือฟุตบอลโลกและฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย ก็คือเอเชียนคัพ ส่วนฟุตบอลอื่นอย่าง เอเชียนเกมอย่างนี้ฮะ ส่วนมากแล้วเขาจะใช้ชุดเล็กเข้าไป คือเขาแบ่งเลยว่าขึ้นมาชุดใหญ่แล้วจะต้องเป็นระดับ professional หรืออาชีพ 100% คือเขาจะใช้นักเตะชุดใหญ่ของเขาที่ค้าแข่งอยู่ตามลีกใหญ่ๆเนี่ย มารวมทีมกันเซตทีมกันโดยมีระบบรองรับคือระบบ Japan Way และระบบของเกาหลี นะครับที่ KFA สมาคมฟุตบอลแห่งเกาหลีเนี่ยเขามีคณะกรรมการอย่างแน่นเลยครับในการที่ดูแลทีมชาติชุดใหญ่เขา แล้วเขาก็มีอีกคณะกรรมการชุดหนึ่งในการดูแลทีม U23 เขาซึ่งจะต้อง ออกไปล่าถ้วยรางวัลในระดับคล้ายๆกึ่งสมัครเล่น นะครับ นี่มันจึงเป็นภาพรวมที่เรามองเห็นได้ว่าแต่ละประเทศนี่เขาประสบความสำเร็จอย่างไร ในส่วนของทีมชาติไทยของเราเนี่ย แน่นอนครับตั้งแต่เดือนมกราคมที่เราไปแข่งขันที่ฟุตบอลเอเชียนคัพมาเนี่ย มันทำให้เรารู้ว่ามันเป็นไปได้แล้วคือวิธีการเล่นเราเนี่ย ขาข้างหนึ่งเราหย่อนเข้าไปในระดับเอเชียและระดับโลกแล้วครับ ตอนนี้เราจะต้องผลักดันตัวนี้ให้เข้าไปให้สุดตัว การที่กาตาร์ก้าวกระโดดมาได้ขนาดนี้เนี่ย มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หลายคนอาจจะบอกว่ากาตาร์สำเร็จได้เพราะอาฟิฟไม่ได้เกิดหรอกครับถ้ากาตาร์เนี่ยไม่ได้แชมป์เอเชียก่อนและ ไม่สามารถเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้เนี่ย กาตาร์จะไม่มีวันนี้ครับ วันนี้กาตาร์ติดลมเป็นว่าวติดลมไปแล้ว และจอร์แดนขึ้นมาในการเบียดกับกาตาร์ครั้งนี้เนี่ย นับเป็นปรากฏการณ์ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน สองทีมนี้คือทีมระดับเดียวกันกับเราเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วนะครับ ไม่ได้แตกต่างเลย คู่แรกที่ไปก่อนเราก็คือเกาหลีกับญี่ปุ่นเนี่ยเขาไปนานแล้วครับ 20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาไปบอลโลกแล้ว แต่ 10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย กาตาร์กับจอร์แดนเนี่ย เตะกับเรายังผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะอยู่เลยฮะ ตอนนั้นนะ UAE ดีกว่ากาตาร์กับจอร์แดนด้วยซ้ำไป แต่มันเกิดอะไรขึ้นครับ มันเกิดขึ้นเพราะ2ประเด็นที่ผมว่ากาตาร์ได้ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย มันทำให้กาตาร์เนี่ยเปลี่ยนไปเลยครับ จะเป็นอาฟงอาฟิฟอะไรก็ช่างนะครับ จะไม่เกิดซูเปอร์สตาร์ทรงผมหล่อคนนี้เลยนะครับ ลูกโทษก็ยิงสุดเท่เนี่ย จะไม่มีเลยครับ ถ้ากาตาร์ไม่เคยไปเตะฟุตบอลโลกจะไม่เกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้น มันเกิดขึ้นได้เพราะ passion ครับ มันเกิดขึ้นได้เพราะ passion อาฟีฟถึงจะว่าจะฝีเท้าดี แต่ถ้าเกิดว่าทีมชาติไม่ประสบความสำเร็จ passion ไม่เกิดขึ้น เขาคืออัจฉริยะคนหนึ่งโอกาสที่เขาจะฉายแววมันแทบจะไม่มีเลย แต่นี่กาตาร์ไปเตะฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครับ โดยการเป็นเจ้าภาพ ทำให้เขาก้าวกระโดดทันที ตามหลังญี่ปุ่นเกาหลีไปติดๆครับ แล้วไม่แน่อนาคตเนี่ยกาตาร์อาจจะแซงญี่ปุ่นเกาหลีก็ได้ เขาปักหมุดไว้แล้วครับตอนนี้กาตาร์นะ ส่วนจอร์แดนที่เข้ามาเบียดได้เพราะเขาใช้โค้ช คล้ายๆกับทีมชาติไทยเราเนี่ย ไปใช้แนวทาง Japan Way นั่นแหละ ท่านเห็นไหมครับว่าฟุตบอลโลกครั้งที่แล้วเนี่ยญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยโอสร้างผลงานดีครับในฟุตบอลโลก เช่นเดียวกันกับโมร็อกโก เขาสร้างผลงานดีในฟุตบอลโลก เขาใช้ระบบการเล่นของโมร็อกโกโดยใช้โค้ชโมร็อกโกมาคุมทีมชาติจอร์แดนทำให้จอร์แดนประสบความสำเร็จในระดับสูงในฟุตบอลเอเชียคัพที่ผ่านมา จอร์แดนยกระดับแล้วครับ เขากำลังก้าวขาข้างหนึ่งไประดับโลกแล้ว ทีมชาติไทยก็เช่นเดียวกันครับเรามีโค้ชญี่ปุ่นอยู่มากมายนะครับในประเทศเรา เราพัฒนาเด็กเรามาร่วม10 ปีแล้วในการพัฒนาในแนวทางของ Japan Way เนี่ยใน academy ต่างๆและวันนี้ทีมชาติของเรามีโค้ชอย่างมาซาทาดะอิชิ ซึ่งใช้ระบบ ต่างๆเนี่ยในการคิดในการฝึกซ้อมในการแข่งขันเนี่ย เป็นระบบมาจาก Japan Way ครับ เห็นไหมครับว่าเรากับจอร์แดนเหมือนกันเลยจอร์แดนใช้โค้ชโมร็อกโกซึ่งประสบความสำเร็จในฟุตบอลโลกเป็นม้ามืด เราใช้อิชิ ฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยอยู่อันดับ top ของเอเชียคืออันดับ1และอยู่ที่อันดับที่18ของโลก และไปร่วมทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกมาประจำนี่เองครับมันจึงเป็นจุดที่เราต้องมองดูตรงนี้เราอย่าไปสับสนเรื่องอื่นนะครับสำหรับชุดใหญ่เนี่ย ว่าเราควรจะโฟกัสอะไรตั้งต่อไปเนี่ยท่านพอจะมองเห็นภาพที่ผมพูดไหมครับ ว่ามันเป็นไปได้เมื่อก่อนใครจะเชื่อครับ ย้อนหลังไป10 ปีคุณบอกเลยครับว่าจอร์แดนกับกาตาร์เนี่ยจะสามารถแซง UAE ได้ หรือแซงอิรักได้ไม่มีใครเชื่อหรอกครับ บอลมันสูสีกันแล้ว UAE กับอิรักเนี่ยขี่กาตาร์กับจอร์แดนเนี่ยอยู่นิดๆด้วยซ้ำไป กาตาร์กับจอร์แดนเนี่ยเตะกับเราเนี่ยไม่ได้กลัวกันหรอกครับกับไทยและตอนนี้เป็นไงมั่งครับ เพราะเขาทิ้งคำว่าฟุตบอลส่วนภูมิภาคของเขาไปแบบ แยกออกไปเป็น professional ส่วนฟุตบอลภูมิภาคเนี่ย เขาเล่นในลักษณะถ้าจะว่าไปมันก็เหมือนกับ ในวงการอีกวงการหนึ่งคล้ายๆกับกุหลาบดำเนี่ยฮะต่อยกับตะวันฉายนี่แหละ กุหลาบดำเนี่ยก็บูครับตะวันฉายเนี่ยรูปหล่อครับ แต่มีเชิงเหนือกว่า จะเห็นได้ว่ามวยเชิงจะชนะมวยบทขยี้ ดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนฟุตบอลอาเซียนเราเนี่ย เข้มข้นมากครับแข่งกันเนี่ย ฟุตบอลในอาหรับก็เข้มข้น แต่คนที่เขาจะได้ชัยจริงๆเนี่ยเขาต้องมีวิธีการเล่นมีคลาสในอีกระดับหนึ่ง มันถึงจะได้ชัยชนะมาครับ เราต้องมองจุดนี้ให้ออก และเราต้องรู้ว่าพีระมิดฝั่งซ้ายคือฟุตบอลในระดับ สมัครเล่น กับฟุตบอลอาชีพคืออะไร ในเจแปนเวนะฮะ ฝั่งขวาคือทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยจะต้องไปลุยทัวร์นาเมนต์ระดับอาชีพ อย่างชิงแชมป์เอเชียอย่างฟุตบอลโลก อย่างฟุตบอลถ้วยต่างๆส่วนสมัครเล่นเนี่ยก็เป็นการแข่งขันในภูมิภาคหรือ เป็นการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์แบบ ซีเกมอย่างนี้ฮะอันนี้เป็นกีฬาสมัครเล่นโอลิมปิกก็กีฬาสมัครเล่นนะครับไม่ใช่กีฬาอาชีพนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะ เป็นกีฬาสมัครเล่นนะครับ ซึ่งการแข่งขันเหล่านี้เนี่ยมันมุ่งเน้นในอีกแบบหนึ่ง ตัวนี้เราต้องเข้าใจ สำหรับทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลระดับอาชีพของโลกจริงๆเนี่ยมันคือฟุตบอลโลกกับชิงแชมป์ระดับทวีปเท่านั้นครับที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เราควรจะโฟกัส ตอนนี้นะครับข่าวคราวเกี่ยวกับทีม U23 ของเราก็เป็นที่น่ายินดีนะตอนนี้นะครับทาง WAFF มีเทียบเชิญมาเชิญ ทีมชาติไทย U23 เราเข้าไปแข่งขันในรายการของเขานะครับ ที่ซาอุดิอาระเบีย ก็จะเป็นการแข่งขัน8ทีมนะครับก็มีซาอุจอร์แดน UAE อิรักออสเตรเลียเกาหลีใต้อียิปต์แล้วก็ไทยครับยอดเยี่ยมเลยครับคู่แข่งขันแต่ละทีมเนี่ยเป็นทีมระดับเอเชียระดับโลกเท่านั้นเลย มันจะทำให้ทีม U23 ของเราเนี่ย ทีมช้างศึกหนุ่มของเราเนี่ยได้รับประสบการณ์มาอย่างสูงเลย จะแข่งขันกันในวันที่ 20 นะครับ มีนาคมที่ถึงนี้อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วครับ แต่โค้ชอิสระศรีทโลเนี่ยก็ได้เตรียมทีมมานานแล้วครับแล้วก็รู้สึกว่าทีมนี้ก็จะ มีความพร้อมในการซ้อมพอสมควร คิดว่าการไปเจอคู่แข่ง อย่างอียิปต์อย่างเกาหลีใต้ออสเตรเลียหรือจอร์แดนอย่างนี้ฮะ ซาอุอย่างนี้ฮะ จะทำให้นักกีฬา U23 ของเราเนี่ยเกิดประสบการณ์ที่ดีมากๆครับทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยน่าส่งเสริมมาก แล้วต่อด้วยทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียและทัวร์นาเมนต์ที่คัดเลือกไปโอลิมปิก ก็ล้วนแล้วแต่อยู่ในคลาสระดับเอเชียระดับโลกทั้งสิ้น3ทัวร์นาเมนต์นี้สุดยอดเลยครับสำหรับฟุตบอล U23 เนี่ย น่าติดตามมากๆครับมันจะเพิ่มประสบการณ์เสริมประสบการณ์ให้กับนักเตะ ใน U23 เราอย่างสูง ในการเตรียมตัวขึ้นมาสู่ทีมชาติชุดใหญ่ อันนี้เป็นทัวร์นาเมนต์ที่น่าสนใจมากที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนนี้แหละครับ คาบเกี่ยวหรือทับกันเลย ไปแข่งที่ซาอุของ U23 เนี่ย ในช่วงเวลาเดียวกันกับทีมชาติไทยชุดใหญ่เราจะเจอกับเกาหลีเลยครับในนัดเหย้าและนัดเยือน ดังนั้นจึงเป็นปรากฏการณ์ที่เราต้องส่งกำลังใจและช่วยกันเชียร์ทั้ง2ชุดเลยครับ U23 เราเนี่ยทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเจอแต่ทีมระดับต้นๆของเอเชีย และเจอทีมระดับโลก อย่างเกาหลีด้วยนะครับ แล้วก็ที่ผมพูดถึงจอร์แดนเมื่อกี้ดูเยาวชนเขาทีม U23 เขาจะเป็นยังไงมั่ง หลังจากที่ทีมจอร์แดนชุดใหญ่เขาเนี่ยสร้างผลงานได้ยอดเยี่ยมมาก ในฟุตบอลเอเชียนคัพที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ครับ ก็ถือว่าในเดือนนี้มีนาคมเนี่ย จะมีฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ที่น่าสนใจ นะครับ ก็มี WAFF ที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ ทีม U23 ของเราเนี่ย จะต้องไปเล่นในระดับเอเชียครับ คือการเล่น 8 ทีม 3 แมตช์เนี่ยเดี๋ยวเขาจับฉลากวันที่3นี่ครับ3มีนาเขาจับฉลากแล้ว ว่า 3 แมตช์ที่จะต้องเล่นกันในแต่ละทีมเนี่ยในห้วงเวลาประมาณ 6 วัน 20-26 มีนาคมเนี่ย ไทยจะเจอใครมั่ง และผลงานจะเป็นอย่างไรมั่ง น่าจับตามองผลงานของโค้ชเป็นอย่างยิ่งครับ แล้วก็ทัวร์นาเมนต์คัดเลือกฟุตบอลโลกของทีมชาติไทยชุดใหญ่ ก็คือไทยต้องเจอกับเกาหลีใต้ในนัด เยือนนะครับ วันที่ 21 มีนาคมก่อนจะมา เปิดรัง รัชมังคลากีฬาสถาน ฟังชื่อนี้ผมก็ช้ำใจเลยนะครับ รัชมังคลากีฬาสถาน มันไม่ใช่มันทุกวันนี้เป็นรัชมังคลาคอนเสิร์ตสถานไปแล้วครับ <laughs> ก็แปลกดีเหมือนกันนะฮะต้องมาปรับปรุงหญ้ากันใหม่ นะครับ แต่ท่านผู้ว่ากกท นะครับ ท่านก็ รับปากรับคำครับว่า ปิดสนามเลยครับ เพื่อจะปรับปรุงสนามโดยเฉพาะพื้นเนี่ย ให้ทันวันที่ 26 มีนาคมนี้แน่นอนครับ เราจะได้ชมทีมชาติไทย พบกับ อาการมาเยือนของเกาหลีใต้ในแมตช์ที่ 2 ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ 2 ครับ ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวข้อมูลต่างๆเนี่ยเข้าเดือนมีนาคมละอีกไม่กี่วันครับ อีกไม่กี่วันอีก 2-3 อาทิตย์ 2 อาทิตย์กว่าเนี่ยไม่นานเลยครับ เดี๋ยวผมจะค่อยหาข้อมูลเกี่ยวกับ ทีมชาติไทยแล้วก็ทีมเกาหลีที่เราจะพบกันใน เดือนนี้นะครับ มา พูดคุยกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งครับ